สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะว่าด้วยเรื่องของลูกชายหลินนะคะมิสเตอร์ไวท์นั่นเอง ตอนนี้ก็คือนางลงไปข้างล่างหายายแล้วไม่อยู่แล้วนะคะแบ่งความรักให้ครบทุกคนในครอบครัวนะคะ นางก็จะอยู่ตอนกลางวันก็คืออยู่กับแม่ข้างล่าง ตอนเย็นก็คือจะอ้อนเอี่ยวนะคะ หลังจากเอี่ยวเลิกงานมาก็คือจะอ้อนจะขอนอนโอกโอยอะไรภาระหน้าที่ของความเป็นแม่อย่างหลินนะคะ ก็คือจะต้องดูแลนางในเรื่องขี้เยี่ยวความสะอาดทุกสิ่งอย่างในสรีระร่างกายของนางก็คือฉันจะต้องเป็นทาสนางในเรื่องนั้นนะคะ ต้องตามเก็บขี้พาไปฉี่พาไปฉี่เสร็จก็ต้องมาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยตื่นมาก็ต้องแปรงฟันเช็ดขี้ตาอะไรอย่างนี้ เขาจะรู้ว่าตอนไหนเวลาไหนคือต้องอยู่กับใครใครต้องดูแลใครต้องทำอะไรใคร รักฉันมากสินะ เออ ฉันต้องเก็บขี้
ทำอะไรเช็ดปากอะคะ ใครปากมองแน่เฮ้ยไว้ ช่วยพับผ้าหน่อย ช่วยมามีพับผ้าหน่อยเร็ว ไว้เว้ย ไว้เว้ย ไว้เอาไว้ไว้ไว้ตื่นมาแปรงฟันหรือยัง แปรงฟันไหม ตื่นมาก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ เออ แปรงฟันใช่ไหมอ๋อโอเค เป็นไง วันนี้ใครจะแปรงฟันเร็วมา มาตรงนี้เร็วมาเร็ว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 กินขนมยังไม่ได้ต้องแปรงฟันก่อนค่ะ ยังค่ะ ยัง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 นะโอ้โหหิวขนม นั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง เดี๋ยวรอก่อนนะ แปรงฟันก่อนแล้วเราจะกินขนมกันนะครับ โอเคไหม โอ้ผ้าเปียกนะคะ ผ้าเปียกสำหรับแปรงฟันให้มิสเตอร์ไวท์ถึงจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะ ชุบชุบผ้าเปียกอย่างนี้ โอเค มานั่งลงตรงนี้ นั่งลงตรงนี้ให้มามีแปรงฟัน ต้องแปรงฟันไว้แปรงฟันนะลูกนะ ไหนข้างในสิดูหินปูนเนี่ยเนาะอืมอร่อยเหรอ เดี๋ยวมามีเทใส่อีกนิดนึงนะ เออ นั่งรอเลย ฟันยังไงแปรงฟันนะคะ ถูฟันที่นี้แล้วก็ฟันที่ข้างใน โอเค จะมาเช็ดตากันใช่ไหม เช็ดตากันนะคะหม่ามีก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ ในการเช็ดตาให้กับมิสเตอร์ไวท์เช็ดหน้าเช็ดตาใช่ไหมคะ ล้างแปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าใช่ไหมลูก เช็ดน้ำตาเนาะ บริเวณตาเมื่อก่อนไว้มีปัญหาเป็นน้ำตาเยอะมาก อันนี้หลินก็จะใช้ผ้าเปียกแล้วก็น้ำเกลือนะคะ เช็ดให้เขา แปรงฟันอร่อยมากเลยเหรอเออใช่ไหม แปรงฟันอร่อยมากเลยเหรอคะ แปรงฟันเสร็จแล้วต้องทำไงต่อ เช็ดหน้าเหรอลูกล้างหน้าเช็ดเบาๆเบาๆเบาๆเอาจุ๊บมามิ เออรักกัน เช็ดหน้าแล้วยังไงต่อเช็ดหน้าแล้วก็ต้องเช็ดอาจูใช่ไหม เช็ดอาจูใช่ไหมลูก
เช็ดไข่ให้นะ
เมียเช็ดไข่ให้นะ เออหันหน้ามาโชว์ดีกว่า
จะจูไปฉี่มาใช่ไหม เช็ดทำความสะอาดมันนะคะ โอเคไหมโอเคไหมคะ
อารมณ์ก็คือตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอ รอ รอกินขนมใช่ไหมเอาหวัดดีก่อนหวัดดีแบบนี้ก่อนอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งให้ถึงสิเนี่ยข้างเนี้ยฟู อ่า ของโปรดนะคะอันนี้
อันนี้คือภูมิใจเสนอมากซื้อมาวันเดียวก็คือสามารถฝึกไว้ให้สามารถกินน้ำแบบนี้ได้เลย หมอมีคือภูมิใจในตัวลูกมากที่สุดเลยนะคะ ที่เห็นนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่แม่เท่านั้นก็จะเป็นตัดเล็บตัดขนอาบน้ำก็คือหลินทำให้ไว้เองหมดเลยแม่กับทาสมีเส้นขั้นบางๆกั้นอยู่ก็คือหลินจะสื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องแบบดูแลเขาในส่วนนี้ให้เต็มที่นะคะเพราะว่า น้องหมาเขาไม่สามารถทำเองได้นะคะสิ่งที่หลินอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็คือเรื่องของสุขภาพในช่องปากน้องหมานะคะหลินจะบอกว่าหลินประสบความสำเร็จแล้วกับเรื่องนี้ก่อนหน้านี้นะคะก็คือไว้เขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นปากหินปูนนะคะหลินเพิ่งค้นพบผลิตภัณฑ์นั่นแหละที่หลินใช้ไปเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าไว้เขาแปรงฟันด้วยน้ำมันมะพร้าวซึ่งหลินเองก็ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าน้องหมาใช้ได้ไม่มีอันตรายอะไรใดๆแน่นอนเมื่อก่อนนะหลินก็คือจะใช้น้ำสะอาดในการเช็ดล้างทำความสะอาดในช่องปากของเขาแต่ว่ามันไม่เพียงพอเลยเพราะถ้ามันเพียงพอมันจะไม่เกิดปัญหานี้ค่ะคือไว้เขาเริ่มมีกลิ่นปากแล้วก็หินปูนเริ่มหนาขึ้นเหงือกก็เริ่มแดงก็เลยหลินก็เลยค้นหาวิธีที่
และวันนี้
เฮ้ยฉันจะต้องช่วยลูกชายฉันในเรื่องนี้ให้ได้มันน่าสงสารนะถ้าวันหนึ่งเขาแบบเขาปวดฟันฟันหลุดไม่มีฟันเอ้ยแล้วเขาต้องเคี้ยวข้าวแบบข้าวเม็ดของเขาเนาะน่าสงสารก็เลยไปค้นพบวิธีนี้มาแล้วรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้คือไว้ กลิ่นปากลดลงคือแบบคือแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยแบบลมหายใจเขาคือดีขึ้นมากและหลังจากที่หลินทำประจำทุกวันมาหนึ่งอาทิตย์นะคะผลปรากฏว่าเหงือกบริเวณที่มันแดงๆบริเวณที่แบบหินปูนเกาะหนาๆเนี่ย รู้สึกว่ามันดีขึ้นการเป็นหินปูนเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหงือกอักเสบนะคะหลินเชื่อว่าไว้น่าจะมีปัญหาในเรื่องนั้นแล้วหลินก็ได้ค้นพบวิธีการดูแลช่องปากให้กับลูกชายหลินแล้วหลินก็เลยอยากจะมาส่งต่อมาแชร์ต่อว่าวิธีนี้คือมันเลิศมากนะคะก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้แปรงสีฟันนะคะถ้าเรากลัวว่าเขาจะไปทิ่มแล้วเขาจะเจ็บนู่นนี่นั่นคือเราสามารถใช้ผ้านะคะในการขัดถูแต่ว่าคืออยากให้ถูเข้าไปให้ลึกแล้วก็ให้ทั่วถึงแล้วก็ให้ทำเป็นประจำทุกวันหลินคิดว่าวันหนึ่งน่ะไว้จะต้องหินปูนแบบดีขึ้นลดลงแน่นอนแล้วตอนนี้คือกลิ่นปากคือไม่มีแล้วคือเจออะไรดีๆหลินก็อยากจะเอามาแชร์เนาะก็คือเหมือนทดลองแล้วหลินทดลองกับหลินทดลองกับลูกชายหลินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลิศอะหลินก็อยากจะมาส่งต่อมารีวิวมาแชร์เพื่อนๆฟังนะบ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาถ้าเขามีปัญหาเหมือนที่ไว้เป็นเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าเลิศมากใช้กับคนก็คือสุดยอดใช้กับหมาก็คือสุดเลิศคือหลินรักน้ำมันมะพร้าวอ่ะคือฉันอินกับน้ำมันมะพร้าวมากคือใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าตอนนี้ลามไปถึงน้องหมาแล้วนะคะเอออีกเรื่องนึงนะสำหรับน้องหมาบ้านไหนที่มีปัญหากับน้ำตานะคะน้ำตาดำๆติดใต้ตาเนี่ยหลินแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือในการเช็ดทำความสะอาดเมื่อก่อนไว้ก็มีปัญหานี้เหมือนกันตอนนี้ไว้หายแล้วคือไว้ดีขึ้นก็จะมีคราบบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เขาเช็ดทำความสะอาดทุกวันจะไม่มีคราบที่เกาะติดแน่นแล้วก็ฝังลึกแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รักน้องหมาก็เราก็ลองใส่ใจทำให้เขาดูนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปหาลูกชายแล้วนะ
รักเขาไงจุ๊บ
จุ๊บ เออหมามีก็รักไว้นะคะ
จุ๊บจุ๊บ รักรัก
จุ๊บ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 เอ้ย
อ่ะมองกล้อง